ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับ คุณแสงแข หิรัญเดชธนา
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันแสงแข หิรัญเดชธนา Group Executive Business Associate ค่ะ ค่ะ อดีตดิฉันทำงานบัญชีอยู่บริษัทขนย้ายระหว่างประเทศนะคะ จากภาพที่ท่านเห็น หน้าตาดิฉันหมองคล้ำคล้ำเครียดนะคะ ดิฉันมีปัญหาสิวตั้งแต่วัยรุ่นค่ะ รายได้ส่วนใหญ่ที่หามาได้ก็หมดกับการรักษาสิวค่ะ ดิฉันเป็นสิวเรียกมันว่าสิวอนาคอนดานะคะ มันเป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่ๆ แล้วมีหลายๆหัวในนั้นนะคะ บีบเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ พอเวลามันหายแล้วอ่ะ มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ปัญหาของดิฉันทำให้กังวลมากๆ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักว่า ทำไมสกปรก ทำไมปล่อยให้หน้าสิวเขอะขนาดนี้ เป็นสาวเป็นแซ่ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ดิฉันหมดความมั่นใจก็คือเรื่องนี้อะค่ะ ดิฉันก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้หน้าดี หาหมอแพงๆก็แล้ว ใช้ครีมแพงๆก็แล้ว จนท้ายที่สุดร้องไห้ โปะยาหม่องทาหน้าทั่วหน้าซะเลยค่ะ มันไม่หายสักทีอะค่ะ ทำยังไงก็ไม่หาย ตอนวัยรุ่นก็โทษมันว่าฮอร์โมน พอแก่ๆ โอ้น่าเครียด ปลอบใจตัวเองเป็นสิบสิบปีค่ะ จนท้ายที่สุดดิฉันตัดสินใจ เดินเข้าสู่สถาบันความงามแห่งหนึ่งนะคะ เขาพอกหน้าให้ดิฉัน เขาเรียกพอกสดนะคะ กรรมวิธีของเขาทำให้หน้าแห้งเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเวลายิ้มอะค่ะ ผิวหน้าของดิฉันน่ะร่วงเหมือนรังแคเลยค่ะ ทำอย่างนี้มาสองปีค่ะ จนเกิดอะไรขึ้น หน้าดิฉันมีเลือดกับน้ำเหลืองไหลออกมา ทุกท่านลองนึกภาพเวลาเราเป็นแผลแล้วเราดึงผ้าก๊อซออกจากแผลที่มีเลือดกับน้ำเหลืองอะค่ะ ดิฉันต้องดึงผ้าปลอกหมอนออกจากหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ทุกเช้าอะค่ะ ทุกวัน กลับไปหา ที่สถาบันความงามนั้นเขาบอกว่าน้องมาถูกทางแล้ว พี่หนักกว่านี้อีกดูหน้าพี่สิเดี๋ยวนี้สวยเลย ระหว่างนั้นก็หมดเงินพอสมควรนะคะ ช่วงระหว่างนั้นน้องสาวดิฉันก็เลยบอกดิฉันว่าด้วยความสงสาร เงินก็หมดไปเยอะหาอะไรทำเถอะ จะได้มีเงินไปรักษาหน้าต่อ ก็เลยชวนมาฟังโปรเจกต์ที่ Unilever ค่ะ ทุกท่านว่าดิฉันสนใจไหมคะ ดิฉันไม่สนใจค่ะ แต่พอสักพัก น้องสาวบอกว่า มันมีเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องตรวจผิวนะ เอาหน้าเข้าไปเป็นอุโมงค์เห็นปัญหาผิวทั้งหน้าเลย ทุกท่านเชื่อไหมคะเช้าวันรุ่งขึ้นดิฉันมาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรื่องความสวยงามเนี่ยบอกเถอะไปทุกที่ไกลแค่ไหนนั่งรถเมล์กี่ต่อดิฉันก็ไปซื้อไปใช้นะคะ พอดิฉันมาตรวจผิว ดิฉันมีสารก่อสิวข้างเดียว หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด จุดค่ะ ดิฉันก็คิดว่าหน้าดิฉันก็เยอะแต่ไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้ค่ะ ตอนที่ใครๆเอารูปนี้ไปนะคะเขาบอกว่าคนที่ถ่ายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ คือมีสารเรืองแสงที่หน้าด้วยค่ะมีสารประหลอดตกค้างเต็มที่หน้าเลยค่ะ ตอนนั้นดิฉันก็คิดว่า specialist แนะนำ cleansing กับชุดพื้นฐาน ก็ลังเลทำไปทำมาตัดสินใจใช้เพราะว่าคิดว่าไม่มีอะไรจะเสีย นะคะก็เลยใช้มาประมาณสักสิบกว่าวันนะคะ ก็ได้ปรึกษาน้องสาวว่าเอ๊ะ ทำไมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วน้องสาวก็เลยถามว่าไอ้ดีเท่าไหร่นี่คือยังไง ดิฉันบอกว่าให้มันหายเลยอ่ะน้องสาวบอกใช้อะไรไม่หายมาเป็นสิบสิบปีจะให้สิบกว่าวันหายมันไม่ใช่อ่ะ ปกติผิวเราผัดเซลล์ผิวยี่สิบแปดวัน ดิฉันก็เลยกลับไปตั้งหน้าตั้งตาใช้นะคะดิฉันก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องมาเชื่อไหมคะ ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ หน้าดิฉันค่อยๆดีขึ้นจากสารก่อสิว หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด จุดเหลือเจ็ดสิบสามจุดค่ะ ด้วยความที่ลอกหน้ามาสองปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือดิฉันไม่มีตะข่ายผิวอีกแล้ว โครงสร้างผิวหน้าหายไปหมดเลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือดิฉันต้องทาน ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผิวหน้าแข็งแรงค่ะฉันก็เลยตัดสินใจ ใช้ชุดยกกระชับแล้วก็ทาน Perfect Radiant นะคะสิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉันขาวขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์ ผลิตภัณฑ์ Perfect Radiant นะคะ ทำให้มีคนมาทักมาถามว่าไปใช้อะไรมาทำไมผิวหน้าเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยดิฉันก็เลยกลับมาถามน้องสาวว่าจะพูดยังไงดีอะ อยากได้ตังค์แล้วอะเคยแต่เสียตังค์อะ น้องสาวดิฉันก็เลยแนะนำบอกว่าให้มาศึกษา ว่าเขาพูดกันยังไงเขาทำธุรกิจยังไงถึงสำเร็จนะคะ ดิฉันก็เลยตั้งหน้าตั้งตาใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดิฉันเรียนรู้ศึกษาในธุรกิจนี้อย่างจริงจัง ทำให้เกิดทีมงานใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครอบครัวดิฉันยกตัวอย่างเช่นน้องชายดิฉันนะคะเขาเกิดมาเพื่อทำลายสถิติดิฉันดิฉันมีสารก่อสิว หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด จุดเขามี หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดค่ะ เขาก็ใช้แล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อนก็ทักถามมีรายได้หลายหมื่น แล้วดิฉันได้รับการบูรณะ จากผลิตภัณฑ์อาวียองสามีของดิฉัน เรียกว่าปฏิสังขรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ ครอบครัวเราใช้สินค้าสำเร็จนะคะก็เลยทำให้เกิดธุรกิจมีรายได้ ในธุรกิจนี้นะคะ พอสร้าง องค์กรที่เติบโตเพิ่มเพิ่มขึ้นมา ดิฉันก็เลยตัดสินใจแต่งงานแล้วก็มีลูกค่ะ ช่วงนั้นน้ำท่วมค่ะดิฉันหนีไปคลอดลูกที่โคราชนะคะดิฉันอยู่กรุงเทพ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลอดไปแล้วแต่ยังมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ฉันน่ะแปดสิบสี่กิโล นะคะดิฉันก็ จะทำยังไงดีมีแต่คนทักว่ายังไม่คลอดอีกเหรอ แล้วก็มีคนทักว่าเอ๊ะลูกแฝดไหมลองไปตรวจดูไหมเกิดยังมีอีกคนนึงอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยผลิตภัณฑ์อาวิยองช่วยชีวิตดิฉันอีกแล้วนะคะดิฉันก็ให้นมลูกสามเดือนแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ สลิมนะคะ สี่เดือนลดไปสามสิบกิโลค่ะ ตอกย้ำว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ ทำให้หน้าเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนมีรายได้นะคะดิฉันได้ไปทริปท่องเที่ยวกับบริษัท ทุกๆทริปทุกๆทริปที่มีทั้งสัมมนาในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะได้ไปกับ upline ที่เรารักนะคะ ด้วยความ สำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะฉันบอกเลยว่าดิฉันขอบคุณน้องสาว เพราะตอนแรกดิฉันก็ไม่คิดที่จะเชื่อเขาอะค่ะ แต่พอมานั่งนึกว่าเอ๊ะ ทำไปสักพักหนึ่ง ทำไมเราจะไม่เชื่อกันนะเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ เนาะเราโตมาด้วยกันเราเชื่อเพราะว่าเขาสำเร็จด้วยภาพความสำเร็จของเขานะคะทำให้เรามั่นใจเดินหน้าค่ะล่าสุดดิฉันไปทริปท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้กับครอบครัวทั้งเก้าคนค่ะ แล้วก็ดิฉันไปศูนย์วิจัยที่เซี่ยงไฮ้ทำให้มั่นใจมากว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะทำให้เราอ่อนวัยได้ยี่สิบกว่าปีเลยนะคะทุกท่าน นะคะ ล่าสุดดิฉัน ตัดสินใจ ถอยรถ Toyota Camry Hybrid ค่ะ มาหนึ่งคันเพื่อตอกย้ำให้ทุกท่านและก็ทีมงานค่ะ และรวมทั้งคนที่เพิ่งมาใหม่นะคะเห็นว่าธุรกิจเนี้ย เราใช้สินค้าสำเร็จ เป็นธุรกิจได้มีรายได้ได้นะคะ ขอเสียงตบมือให้บริษัท ยูนิลิเวอร์หน่อยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ทำให้รู้ว่า เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ ถ้าทำบุญ สวยและรวยชาติไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าทำใช้สินค้าอาวียองซ์สวยและรวยชาตินี้ถ้าดิฉันทำได้ทุกท่านทำได้แน่นอนค่ะ
แจมแจดมแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแสงแข หิรัญเดชธนาอีกครั้งครับ